ใช่คอนมอนอะยกมือดู
เอ้ย
เอิ้นเออนี่คอนมอนทุกคน ซาเพียงแม่นบ่ พูดต่อไปเด้ซื้ออีน่า
แก้ว
ซื้อแก้ว สาวเพียงสาวแก้วผู้เบามานำบ่ มีหรือไอมี
ไอ้คนนี้
ไอมีคอนเบา แน่บ่คอยจ้ะ
เอาไปเทบ่มี
บ่ได้จู้ติ
ไม่ช่วย
บ่เห็น <laughs> บ่เห็นหน้าเลยทุกคนเขาเจ้าเอา หมวกบังไว้เนาะอ๋อยันหน้าดำเนี่ยฮะ
บ่แม่น
ไผ
คือคือ
มีแฟนแหละ
ไอ้มี
ไอมีไอจุ
ไอ้มีจุ
ไอมีจุ
มาเจริญได้ยังไง Anh quá rồi đấy.
ฟันตัวนี้เด้
Vậy ăn à?
ฟันค่าอายเนี่ย
Bẹt.
<laughs>
Bẹt anh à.
นางไฟบ่ลุกบ่ได้พัวย้อนซ้ำแหล้ว พวกหุยซีได้ พวกหุยซ่องสะดอกเนาะ เข้ามา อ่าย่างขึ้นมาไฮลั่งไกลๆเคียงนี้เนาะทุกคนนะเขาเจ้ากำลังเสียหญ้าเนาะ อ่าเสียหญ้านี่ อ่าเป็นเสียหญ้าไฮไฮลกทุกคนเนาะไฮที่เขาจะเฮ็ดปีกายนี่นะเนาะแล้วปีนี้เพิ่นมาเสียหญ้าเพิ่นก็จะปลูกเขา อ่าคือเก่าเนาะ เมื่อกี้นี่เราอยู่ลังลุมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราข้ามมาพี่ละเขาสิมาเบิ่งเขาจะเสียหญ้าทุกคน โอ้มีผู้สาวบ่เนาะ ไปไปเบิ่งเขาจะเสียหญ้า ไทบ้านอะไรอันนี้น่ะ เฮ้ ไทบ้านยังอันนี้ สมะ แต่สมะแต่ มา ทางนี้ให้ไวแท้ ทางเอาเนาะบ่ได้เสียเนาะ ทางแบบนี้แล้วแล้วก็ชิดๆแม่นบ่ ว้าแต่ม่วนทุกคนเอาเราเข้ามาเย็นแม่ เอาเราเข้ามาเย็นคักกันนะฮะ เอิดซับ เอิดซับปุด โอ้บ่ได้เอามาโอ้ อยู่ในนี้มีคนรู้จักเฮาได้นี่ สุกัน อยู่ในนี้มีคนรู้จักเฮาได้นี่ที่นี่ <laughs> ป้าตีหน้ากระดานกันมาเลยทุกคนพูดเดียวเนาะ ปักไวๆหนึ่ง คอนมอนจะคนรายงานตัวด่วน ดกกะ ใส่ใส่อีนุดน่ะ อีบุตอีนุด จูกะเขาบอกเมื่อกี้นี่ว่ามี เอออีเพียงอีเพียงมีเนาะ เออ อ้าวหักขนาดแน่นอนครับตับมาเดียวออกมาเลย <laughs> อ่าอารมณ์รวม คอนมอนยัดคอนมอนจ้อง ดกสเละ สมหอค่อยไปแวะสนามบ่เห็นไผจักคนมาหิมันเนาะ เนาะไม่จ้องเนาะ สิใส่เขาอีกบ่ปีต่อไปนี่ เอาคนที่ใส่เขาเติมทุกคน อ๋อบเดียวหนึ่งขึ้นมาเป็นน้าเลยทุกคน เป็นน้ากระดานขึ้นมาเลย โอ้ยฟ้ากระหองบัดนี้ ฝนห้ากระเซาทุกคนเนาะ ฝนตกแต่ว่าบ่ตกแห้งปานใดเนาะ นี่ อ๋อขึ้นภู ประเทศไทยนำกับสิบ่ทัน บ่ว่ามือเดียวเนี่ยหาก็มามื้อนี้แม่นบ่ เอาเกือบแล้วเป็นลังทุกคน ทางไวจัง
เยอะจัง
ง่ายเนาะ คันเอาจกเอาสวนมาใส่นี่แฮงสิคักเลยดิ อืม บ่แม่นให้เจ้าเกาะ ใส่คอนมอนน่ะยกมือดู
เอ้ย
เอิ้นเออนี่คอนมอนทุกคน ซาเพียงแม่นบ่
อืม
พูดต่อไปเด้ซื้ออีน่า
แก้ว
ซื้อแก้ว สาวเพียงสาวแก้วผู้บ่าวมานำบ่ มีหรือไอมี
ไอ้คนนี้
ไอมีคนบ่าว แน่บ่คอยจัง
เอาไปเทบ่มี
<laughs> บ่ได้จู้ติ
ได้จู่เลย ไม่ช่วย
<laughs> บ่เห็น <laughs> บ่เห็นหน้าเลยทุกคนเขาเจ้าเอา หมวกบังไว้เนาะอ๋อยันหน้าดำเนี่ยฮะ
บ่แม่น เยี่ยมอะไรน่ะ
ให้อายช่วยบ่ เนี่ยอายสุกันนี่ช่วย อายสุกันเฮ็ดสวนมันกว้างๆนึงแล้วแล้วมันจังก็ สาวเพียง ยังบ่มีแฟนทุกคนแต่ว่าบ่เห็นหน้าเพิ่นเทื่อเนาะ
เห็นเลยดิ
ไสสิเห็นอาจสิได้เห็นหน้าเทื่อ เห็นแล้ว เห็นแต่มื้อนั้นเด้มื้อนี้บ่เห็นเด้
เดี๋ยวไปเดี๋ยว เดี๋ยว
แหน่ก่อนนี้คือบ่เอา ไอ้ปีกายนี่งามว่าลังนี่ ไผ มีแฟนแหละ
อ้าวมี
ไอ้มีไอ้จุ
ไอ้มีจุ
ไอ้มีจุ
มาเจริญได้ยังไง Anh quá rồi này.
ฟันตัวนี้เด้
Để ăn à.
ฟันค่าอายเนี่ย
Bẹt.
<laughs>
Bẹt anh à.
นี่
Ồ.
บ่เห็นหน้าจักคนเลย ซื้ออีนาอันนี้
คือโปร
ซื้อปรอง
เยี่ยม
แฟนให้มีไซส์มันบ่ โอ้ไอเห็นอยู่มื้อนั้นน่ะมื้อดองมื้อนั้นน่ะ <laughs> มาไอห้างสวย ทำไมไม่ไอห้างสวย เออฟันขาคอย โอ้เป็นตะมวนทุกคน เขาจะทางบึดเดียวหนึ่งแล้วมาค่อยไว้หนึ่งเนาะ
ตีม เชือกเขาเอิญร่วงที่ดิฉันยิ้ม เอิญยึดเชิง อ่าดูเนี่ย แต่โตอันที่ เลยอีติมอย่าตึงอีติมกลักกกล้ำ กลักกกคอสนั้น อะไรอีกด้านเลยไม่ติม ติมไปจ้าอย่างไร
ไฮโลกนะทุกคนไฮโลกนี่ก็คือว่าไฮที่ว่าเฮ็ดแล้วปีกายนี่นะ ปีนี้เพิ่นเฮ็ดอีกปีหนึ่งก็คือว่าเป็นไฮโลก
โลกเดียว
เข้ากองไว้ <laughs> ปิดปิดกุลใส่โต๊ะโอ้ยผู้สาวนี่
แต่ ลากำแอ
จุดผมว่าไม่จ้อง จุดผมวะ จุดไหมคิดกับไฟใส่
เพชรดุดเพชร
เอา
ตัว โอ้โหแหละ บ่ไม่ก็ได้ ต้องมาเถอะถ่ายรูปเออโอ้
สิกองหลุมเนี่ย
ไอ้ อันจะสุดอันจะสุดไฟกับไฟนี่น่ะ
สุดเลยสุดเลย
อ้ายเอ็มคือ
นางไฟบลุกบ่ได้พัวย้อนซ้ำแล้ว พวกหุยซีได้ พวกหุยซ่องสะดอกเนาะ มาบ่เห็นหยังเลย ขึ้นไปเหิกบ่เห็นเลยมืดตื้อๆ
เออเห็นว่าบางทีนะ
นี่
บางทีเนี่ยเบิ่ง โอ้มันมืด
คือพลมันก็คิด
ปัง
โอ้โอ้ยโอ้เนาะก็
บ่ลุกหรอก
พี่แต่เอายางกัน
บ่ลุก มันเมื่อยมันอยากนอนมันบ่ลุก ไปทางได้ต่อบัดนี้ไปทางได้ก็บ่เดียวแล้วเนาะนี่นี่น้านี่ขึ้นมานี่
ได้แล้ววะได้แล้วคลิป
อยากเปิดไป
เปิดเปิดอยู่วะเดี๋ยวนี้
เออ เชิญ เชิญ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  เขาจะไหวอีลี่ทุกคนเนาะเมื่อกี้นี้ลงไปเอามา น้าหนึ่งอีกตึมเนาะน้าก็ไม่ครับว่าเป็น อ่าเป็นโซนเป็นนั้นไปนะเวลา เสียยาขึ้นไปเขาจะจะไปเป็นน้าเป็นน้านะทุกคนเนาะเมื่อกี้นี้อยู่ลุมๆอยู่มันนี่ขึ้นมาอีจำเฮิงอีกตึมละเนาะ อ้อไหวคักเด้อ ผู้นี้สาวน้อยแสนวิวน่ะเนาะ ผู้นี้เนาะผู้น้อยแสนสาวน้อยแสนวิวน่ะเนาะ ลืมเลยค่อยก็ได้ ตอนก่อนหน้านั้นปีกายนี่บ่ปีผ่านๆมาเนาะไปไป ไปสัมภาษณ์เพิ่นนี่ผู้นี้ผู้เสื้อดำนี่ตอนนั้นเพิ่นยังอยู่ปห้าอยู่เดี๋ยวนี้เป็นสาวแล้วทุกคน
เจ้างามเลย นั่นเป็นเห็นเป็นเปน้ำ
อืม
นั่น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 
เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นสาวแล้วตอนไปสัมภาษณ์ตอนนั้นยัง อยู่ปห้าอยู่สาวเสื้อดำ
โอ้ช่วย
ยังอยู่กับ วิธีสาบานทุกคน ยังอยู่นำกันอยู่นะวิดีโอนี้ก็ได้เนาะ <laughs> ยังไปน้ำเดียวอยู่เนาะ <laughs>
เมื่อยเนาะ
เมื่อยเรามันบ่ พอเราบ่ถ่ายคลิปนะ <laughs> ไหวแท้ผู้สาวนี่ บ่ไหว <laughs> จะได้เอาเหล้ามาได้เนาะ ให้ผู้สาวยันสู้กินนี่ ผู้สาวได้ทุกคน โอ้เอามือลกไปพร้อม อืม มีตัวทากบ่ซ่องเนี่ย
โอ้โหแหละ
เออ แต่ว่าปกติมีเนาะ ยามฝนตัวทากไล่ทุกคน แดดออกแล้วบัดนี้เมื่อกี้นี้ตกอยู่ มาจะพากันเดินทางกลับเราได้ทุกคนฝนตกมา แต่ว่าตอนนี้แดดออกมาแล้วใครแดด ให้ตัวบ่ ให้ตัวบ่ ให้ผู้อื่นเนาะมาช่วยเขาเจ้าเนาะเอาแฮงเนาะ
เอาแม่ทางนี้น่ะ ยังนี่เด้
นี่อย่างนี้ได้มาทางไหม ทางมาแล้วไหม
ไป โดนจีจีอะซุยเสียเรื่องนะ
เสาเมื่อยเนาะทางขึ้นมาแล้วก็เมื่อยพากันเศร้าเป็นจุดเป็นเทือเป็นเทือ จื้ออายอยู่บ่ตัวก็ได้ แน่ จื้ออยู่บ่
โน่น ตีไปตาเรือตรงตัว
ไปใช้ต่อนี่บ่นี่แล้วนะนี่เรา
เอ๊ะเร็วแต่เรา
ให้เจ้าไม่จ้อง นะให้แพ้ ให้โต
โอนตะมองเลยนะ
ให้โต
ไอ้ให้เอายม
จะข้องให้บ่มา
บ่
อ้าว บ่มามาเสียหญ้าให้เพิ่นซื่อ
มันมีเวียกบ้านเขียน ราชจะเป็นบุคคลเกิด เนี่ยทำมันระดา
ตบงนะ
ติงโก้
มันเงียบ
ไอ้มีแผ่นลูกเชียงอยู่เบื้อง หัว ที่วะ
ไปบ่ไปเหรอเฮา โอเคทุกคนเฮาสิเดินทาง ไปทางบ้านมีไสเนาะ ยานฝนตกห่ำหัว
อ่าเด็กเจี๊ยบ
นี่หยัง ต่อให้มาแล้วเด้อบ่แล้วบ่เจ้าของให้เขาด่าเด้
ไอ้กองร้องเชื่อเรื่องนะเด้ เจ้าพอเรื่องทำมันดีเจี๊ยบ โอ้สระเชียเอ้ย เจี๊ยบ โอนทันไป
เออนี่นี่
แต่อ่อนระ
ละอ่อน
อ่อน
ละอ่อนละอ่อน
ไปเที่ยงวัดเต็กสันนี่วะ เยอะมาก
ไป โอเคทุกคนเราเดินทางกลับเนาะกลับก่อนเด้อขอบใจหลายๆเด้อ ไปทุกคน แล้ววิดีโอนี้ไว้สำนี้นะทุกคนเนาะไว้เจอกันวิดีโอต่อไปเดี๋ยวบ่เทค เดินทางกลับไปทางมีใส่เนาะฝนก็คือศิลาทางอยู่ทุกคน ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมเนาะขอบใจเด้อ